เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่ ZeroseventwoMinecraft นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเรื่องการแจ้ง เกี่ยวกับchannel ของผมนะครับ 072 ก็ใน channel นี้ตั้งมาเมื่อ 1 2 ปีหรือ 3 ปีที่แล้วนะครับผมปี 2013 นะครับผมได้สร้าง channel ขึ้นมานะฮะคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่จะบอกความในใจนะครับผมที่จะบอกท่านผู้ชมว่า ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมอาจจะไม่อัพคลิปแล้วนะครับผมอัพคลิปทุกวันนะครับ ก็เลยอยากจะแจ้งข่าวว่า เอ้ยต้องบอกความในใจสิ อยากจะบอกความในใจว่า channel เนี้ยผมตั้งมาประมาณ 2-3 ปีแล้วแหละ โอ้มีคนทักมา คือผม ตั้ง channel นี้ขึ้นมาเป็นเวลาเกือบ 3 ปีแล้ว นะครับผม ซึ่งภายในระยะเวลา 3 ปีเนี้ย channel ผมได้ตั้งชื่อมากมาย นุ้ยเกมเมอร์โฟนทีวีนุ้ยกากา channel คือตอนนั้นเป็นตอนที่สมัยยังเด็กใช่ไหมฮะ ก็ตั้งชื่อแบบ ยังไงอะ ตั้งชื่อมันแบบคิดอะไรไม่ออกนะฮะ ก็เลยจะต้องมาตั้งชื่อตามที่ตัวเองคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุด ก็คือว่า 072 และ 072 มีความเป็นมายังไง ก็ผมเนี่ยตอนเด็กๆผมยังไม่มีคอมนะ ผมไป เล่นร้านเกม ใช่ไปเล่นร้านเกมแล้วผมก็ได้คุยกับเจ้าของร้านว่า ผมว่าสมัครเกมเนี้ยสมัครไม่เป็น แล้วทีนี้ผมจะเอาชื่อตัวเองขึ้นต้นได้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วตามด้วยซาซาแล้วก็ตามด้วย เลขที่ผมกดไปมั่วก็คือ 072 และ 072 เนี้ย มันไม่ได้มาจากคำว่าอะไรเลย คือมันมาจากการที่ ผมมั่วเอา ก็คือบางคนจะสงสัยไงว่า 072 มันมาจากไหนพี่มันเป็นมายังไง ก็ไปลง interview มันก็จะมีคนถามเยอะๆใช่ไหม ก็เลยอยากจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับผม ซึ่งพอผมทำการสมัครอะไรเรียบร้อยนะฮะ ผมก็เล่นเกมนั้นไปเรื่อยๆ พอวันหนึ่งผมได้มา เข้า ดูใน YouTube คือเป็นเด็กเนี่ยก็คือมีแท็บเล็ตเนี่ยคือเป็นของแม่ใช่ไหมฮะ ก็เลยลองเอาแท็บเล็ตเนี่ยมาฟังเพลงใน YouTube บ้างดูหนังใน YouTube พอดีตอนนั้นเป็น ตอนที่ YouTube เขายังไม่ทำไอเนี่ยพวกลิขสิทธิ์ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยเข้ามาดูหนังหาอะไรทำ ดู ผมก็ได้ไปเจอรายการรายการนึงครับผม IRPG Minecraft กับ Uncle ภควัต ลุงพี และทุกคนสงสัยว่า เอ๊ะ สองคนนี้ พี่นุ้ยรู้จักได้ไง ก็ search เอา ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมออนไลน์มาก คือตอนนั้นเป็นเด็กไง คือยังไม่ได้เล่นเกมแบบจริงจัง เกมออนไลน์ไม่ได้เล่นจริงจังไง แล้วก็คือพอมันติดเกมเนี้ย มันก็แบบ ขอไม่พูดชื่อเกมนะ มันก็เลยติดเกมออนไลน์ และอยากจะดูเนื้อหาเกม ก็พอดูเนื้อหาเกมนี้เสร็จปุ๊บ ก็รู้สึกเหมือนกับ เกมนี้เริ่มเบื่อแล้ว ไปหาเกมอื่นดีกว่า ผมก็ได้มาเจอกับเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.8 ไม่ใช่ 1.8 นี้นะ 1.8 สมัยที่ beta เลยอะ สมัย closed beta เลยนะครับผม 1.8 closed beta ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ 1.8 คือเราตอนนั้นเนี่ย เราเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Minecraft เลย เกมเนื้อหาเกมก็รู้บ้างพอนิดหน่อยว่า เอ้ย มันเป็นเกมสี่เหลี่ยม ทำนู่นทำนี่ได้ ก็พอตอนแรกที่เข้ามาในเกมเนี้ย ผมก็ไม่รู้ไงว่าเกมนี้มันโหลดจากไหน ผมก็ไปโหลดจากเว็บมั่วเอา แบบมันมี mod มาให้ ผมก็คิดว่า เอ๊ะ Minecraft มีตัว เล็กๆอะที่มันจะเป็นหุ่นจิ๋วๆที่มันวิ่งไล่ตีกัน ที่มันทำศึกกันอะ นั่นแหละ ผมก็ชอบเลย ผมก็เลยลองเล่นไปทีเนี้ย ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็น mod ผมก็เลยโหลดเกมเป็น default ลงมา ก็คือว่า อ๋อ มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ มันไม่ได้มีแบบไดโนเสาร์ม็อบอื่นๆ คือตอนแรกผมคิดว่า Minecraft มันมีพวกปลาโลมา มีจิงโจ้ดึง ก็คิดไปไกลเนาะ เป็นเด็กก็คือทำ โหลดเกมไม่ค่อยจะเป็นนะฮะ ก็เลย ไปดูคลิปเขียนว่า Minecraft เป็นภาษาไทยเนี่ย ผมได้ไปเจอคลิปของ พี่รู้พี่คุง IRPG นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเขาประมาณสัก 30,000 Subscribe นี่แหละ ซึ่งเขาก็ได้สอนเทคนิคการทำ redstone การทำปืนใหญ่ การทำนู่นทำนั่น อย่างนี้นะฮะผม ซึ่งผมก็ได้สนใจ channel เขาเป็นพิเศษก็คือแบบ คล้ายๆว่าดู channel เขาเป็น channel หลักเลยนะฮะ แค่ channel เดียว คลิปไหนเนี่ยเขาลงแบบ IRPG City เมืองอะไรของเขาเนี่ยผมก็ดูนะตอนเด็กๆ ดูมากระทั่งจนถึงณปัจจุบันนี้ นะครับผม แล้วพอจากนั้นเนี่ยพอพี่ลูวี่เขาเลิกอัพคลิปไปสักพักหนึ่งเนี่ยประมาณ 2 3 4 5 เดือนเนี่ย ผมก็ได้ เอ๊ะ รู้สึกพี่ลูวี่เขาไม่อัพ ผมก็เลยแบบไม่มีอะไรดูไง ผมก็ไป search มาครับ ผมก็ได้เจอกับคลิป ลุงพีตอนทำ พวกหนังอะ หนังพวกวันพ่อเศรษฐกิจพอเพียง อะไรประมาณนี้นะฮะผม ซึ่งพอผมเห็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็อยากจะทำตามเขา ตอนยังไม่ถึงตอนที่ผมทำหนังแรกๆนะ อยากทำแบบเขานะฮะผมก็เลย นั่งดูซีรีส์เขาไปเรื่อยแล้วก็ศึกษาวิธีทำ ก็ ผมก็คิดว่าอยากทำก็จริงนะ แต่ คือมันน่าจะเป็นอะไรที่ยากพอสมควรในการทำหนัง เอฟเฟกต์นี่ต้องแต่งเยอะเหมือนกันนะฮะ ผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะมีchannel อื่นที่แบบ ให้เราเล่นแบบพากย์ไปอย่างเดียวได้ไหมแบบไม่ต้องทำหนัง แต่เงี้ยแต่ผมก็สนใจลุงพีอยู่นะ ยังไม่ได้ทิ้งลุงพีเข้าไป นะครับผม ซึ่งพอผมไป search หาเนี่ย ผมก็ได้เจอกับ channel หนึ่งที่เขาพากย์เกม ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีในนามของ พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะครับผม ซึ่งผมไปดูchannel เขาเนี่ย ผมก็ได้มีความประทับใจที่แบบว่าคือเขาพากย์เก่งไง แล้วก็ชอบดูคนอวดผีของเขาด้วย นะครับผม อันนี้คือเหมือนกับโปรโมท channel นะ แต่ก็น่าจะเป็น channel ดังที่ทุกคนใน channel ผมน่าจะรู้จักกันดี นะครับผม ซึ่ง พอไปถึงพี่เอกเนี่ย ผมก็ได้รู้จักทักษะการ cast เกมของเขา การทำอะไรของเขา นะผมก็เลยตั้ง channel ขึ้นมา ยังไม่มีคอมนะ ตอนนั้นใช้แท็บเล็ตดูพี่เอกอยู่นะ แท็บเล็ตดูพี่เอก แล้วทีเนี้ยผมตั้ง channel ขึ้นมา ชื่อว่า อะไรนะ ขึ้นต้นที่ N N หรือ D นี่แหละจำไม่ได้ มันนานมากแล้ว เอาง่ายๆ พอตั้ง channel ผมก็เปลี่ยนชื่อว่า นุ้ยกากกากกากอา channel ซึ่งเมื่อผมตั้ง channel นี้ขึ้นมาเนี่ย ผมเป็นเด็กไง ในความที่เป็นเด็กก็คือประมาณป.5 ป.6 มันตั้ง channel ขึ้นมา มีคนดู มี100 sub เอ้ย10 sub ตอนนั้นมี10 sub อยู่10 subscribe ตอนแรกทำมาก็ได้10 subscribe แล้วนะครับผม แต่พอไปไปมา นุ้ยเกมเมอร์ นุ้ยกากากเหรอ ชื่อมันไม่เป็นสิริมงคลเลยไง ชื่อมันแบบบ้าติ๊งต้อง แนวเด็กเกินไป ผมก็เลยตั้ง channel ขึ้นมาอีกว่า นุ้ย เกมเมอร์ โฟน ทีวี คุณจะสังเกตว่ามีอะไรหายไป คำว่า phone เนี่ยมันจะมีตัว e ใช่ไหม แต่ผมคำว่าเอาตัว e ออกก็เพราะว่าผม โง่อังกฤษ <laughs> แล้วเราก็เพิ่งมาสงสัยตัวเองว่า เอ้า เราไม่ได้เขียนตัว e แล้วงานเข้าแล้ว ทางแล้วดันไปตรงกับ แล้วตามไปตั้งURL ของ Channel ว่า นุ้ยเกมเมอร์โฟนซีวีซะแล้วสิ นี่ ใครที่เข้า L ของ Channel นี้ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมว่า User นี้เป็น User ของ 072 นะ เขาจะมีความเป็นไปได้ว่าเนี่ย Channel นี้มาจากไหนนะครับผม ก็เป็นความคิดของผมกันเลยที่ตั้ง Channel นั้นขึ้นมา แล้วผมก็เปลี่ยน Channel อีก เปลี่ยนชื่ออีก เอาไงดีวะ คิด คือพอได้แท็บเล็ตแค่ไปสักพักหนึ่ง แม่ซื้อคอมให้ แม่ซื้อคอมให้ เสร็จแล้ว อ้าว ได้เล่นเกมแล้วเว้ย ผมก็เล่น 1.5 เล่น เอ้ย 1.2.5 เป็นระยะเวลานานกว่า 1 ปี ก็คือผมขึ้นม.1 ละ ผมยังไม่ได้เน็ตเลย ผมเล่นซิงเกิลมา 1 ปี เล่นซิงเกิลมา1 ปีโดยที่ไม่มีเน็ต มันทรมานไหมล่ะ เล่นอยู่คนเดียวไม่มีใครคุยด้วย นั่นแหละครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ได้ ดูคลิปเอกก็พอดูไปไปมาผมก็อยากจะดูchannel อื่นบ้าง search เขียน Minecraft ต่อ เจอคลิปคนหนึ่งครับ ชื่อว่า Tackle Minecraft นะ น่าจะมีคนรู้จักกันดี ที่พูดมาเนี่ยแสน sub ทุกคนแล้วมั้ง น่าจะแสน sub ทุกคน น่าจะแสน sub ทุกคน ไม่น่า ผมว่าใช่แล้วแหละ แสน sub ทุกคนนะฮะ ซึ่ง พี่แท็กเนี่ย เขามีความที่คิดว่า Minecraft เนี่ยเขาแค่เป็นน่าจะเป็น เกมหลักของ channel เขาผมก็ดู channel เขาไปเรื่อยๆ วิธีการทำ spawn monster วิธีการทำปั๊มของอะไรประมาณนั้นผมก็ดูคลิปพี่แกเขา แล้วพอเนี้ยพี่แกเขาอัพคลิปสมายขับขึ้นมา สมายขับปุ๊บ ผมก็ได้ทำการไปเล่นเซิร์ฟนั้นเนี่ย โดยการเสียสมัยคี50ทูใช่ไหม ก็คือพอดูคลิปพี่แกเสร็จเนี่ย ผมก็ขอแม่ให้ซื้อเน็ตให้ คือ มันจะเป็น air card ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี air card ก็คือที่มันจะเสียบเข้า คอมแล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับ โทรศัพท์ปล่อยสัญญาณอะไรประมาณนั้นผมซื้อ air card มาปุ๊บผมก็ สมัครเน็ตไม่ค่อยเป็นหรอก นั่นแหละครับผมก็ลองมาเล่นเซิร์ฟพี่แกดูก็ติด เซิร์ฟพี่แก ใช้ชื่อตอนนั้นใช้ชื่อว่า นุยซ่าซ่า0.2หรือก็คือว่ามีตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นโอซ่าซ่า0.2ไอชื่อโอเนี่ยผมไม่รู้คิดไงนะ ก็พอได้ประมาณปุ๊บผมก็เอาละซื้อ ID แท้จากเว็บพี่แกแหละ1,200ทู นั่นนะครับ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าผมซื้อ ID แท้ตอนนั้นเสร็จปุ๊บก็เล่นเซิร์ฟพี่แกอยู่ แล้วพอผมเล่นเซิร์ฟพี่แกปุ๊บรู้สึกว่าโอ้ยเล่นเซิร์ฟพี่แท็กน่าเบื่อจังเลย คือเล่นมาประมาณเกือบปีแล้วครับ เล่นเซิร์ฟพี่แกเกือบปีแล้วอะ ประมาณครึ่งเทอมได้อะเอ้ยประมาณครึ่งปีได้อะ เกือบปีอะเกือบปี ประมาณครึ่งประมาณเกือบปี โอ้แดดแยงตาหรือไงเนี่ย เกือบปีปุ๊บเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการหา channel ที่อื่นที่มันมี Minecraft อย่างอื่นบ้างก็คือซิงเกิลน่าเบื่อจัง ผม search Minecraft ต่อ เขียน Minecraft Minecraft ทุกแมงวิ search หาเรื่อยๆจนผมเจอคำว่ารวยทีม รวยทีม ตอนนั้นเนี่ยเขา subscribe 2,000 sub เขาได้สร้างผลงาน คือ หนัง Minecraft เหมือนลุงพีเลย เหมือนลุงพีมาก ก็ นะฮะ เหมือนลุงพีมากผมก็เลยติดตาม channel เขาตั้งแต่ 2,000 subscribe จนถึงปัจจุบันเขามี subscribe 30,000 กว่า ก็คือผมได้ครึ่งทางของเขาแล้ว ก็คือผมมีอยู่ 18,000 กว่าๆจะ 19,000 แล้วนะฮะผม ก็เลยผมมีความคิดที่ว่าอยากจะถ่ายคลิปกับพี่เขาตอนที่ประมาณ ตอนนั้นผมมีประมาณ 10,000 ที่ผมลงคลิปเมกาบอลกับพี่พีทกับพี่ไผ่ ไม่ใช่พี่ไผ่ดิ พี่นัทลักกี้ นะฮะ ซึ่งอาจจะมีคนถามว่าทุกๆอย่างที่ผมเล่ามาทำไมถึงเล่ามาล่ะ ก็เป็นการบอกว่า เปิดความในใจไงว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเกิดช anel นี้ขึ้นมา เหมือนกับพูดอะไรให้ฟังเลยไง ก็เพียงแค่ว่าผม ดูคลิปพี่แกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็อยากจะให้พี่แกมา cast เอ้ยเอาง่ายๆเล่าทีหลังก่อน ตอนผมดูคลิปพี่แกเนี่ย คือดูคลิปพี่พีท เขาทำหนังไงก็ไม่มีอะไรใช่ไหม แต่พอเขาลงคลิป เมกาบอล ใน Hypixel ผมเกิดความสงสัยแล้วว่าเกมนี้ มันคือเกมแนวอะไร อ่ะ พอผมลองเข้า Hypixel มาเนี่ย แล้วผมลองเล่น ผมก็ได้ติดเกม Mega Ball ไป ซึ่งเกม Mega Ball เนี่ยเป็น plugin มินิเกม ซึ่งผมก็ไม่เคยรู้นะว่า เซิร์ฟ มันจะมีคำว่ามินิเกมใน Minecraft ด้วย คือเราเป็น ในความที่เราเป็นเด็กไงตอนนั้นก็คือม.1 แล้วไง เมื่อ2ปีที่แล้ว คือตอนม.1 ก็เล่น Hypixel น่าจะประมาณเกือบ2ปีแล้วแหละที่เล่น Hypixel เนี่ย เล่นมาตั้งแต่สมัย 1.5 เอ้ย 1.5 1.6 นะฮะ ก็คือติด Hypixel ไปแล้วนะครับผม ปัจจุบันก็ยังเล่นนะฮะ แต่ก็อยากให้พี่พีทกับพี่พีทรวยทีมมาถ่ายด้วยเหมือนเดิม ก็คือคนที่เป็นไอดอลจริงๆเนี่ย จริงๆ คือไอดอลจริงๆของผมเนี่ย ไม่ใช่พี่เอกกับสกายดาร์หรอกนะ ที่ผมพูดไปก็คือ ไม่ได้เตรียมการมาดีก็เลยพูดเป็นคนดังๆไปก่อนไง คือมันเข้าสมอง คนที่เป็น ไอดอลจริงๆของผมก็มี3คน พี่ลูวี่ ลูวี่คุงจาก RPG Minecraft คนที่2ลุงพี อังเคิลวัควัต คนที่3พี่พีทรวยทีมจากรวยทีม Channel นะฮะผม ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าความเป็นมาของผมเนี่ย มันซับซ้อนมากเลยนะ กว่าจะมาเป็นผมได้ในตอนเนี้ยผ่านมาเยอะนะ ผ่านนั้นโดนคน โกงตอนที่ผมทำเซิร์ฟใหม่ๆคือตอนนั้นเป็นเซิร์ฟชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ดิไม่อยากจำด้วย ผมได้โดนพี่คนหนึ่งเขาได้โกง เงินของผม เงินที่ผมเก็บมาทั้งชีวิต เงินที่ผมอุตส่าห์อุทิศให้มันเก็บมาทั้งชีวิตอะเก็บมาตั้งแต่ป.1อะเก็บมาตั้งแต่ป.1 ยันม.1อะ แล้วผมเสียเงินเหล่านี้ ให้พี่เขาไปหมดอะ บางคนคิดว่าผมทำทำไม เขาอะมาบอกในเฟซผมว่าเขาป่วย ตอนนั้นทำเซิร์ฟผมก็ให้เงินเขาไป ครึ่งหนึ่งก็คือเซิร์ฟ1,000ไงผมก็ไม่รู้เกี่ยวเซิร์ฟเวอร์มากผมก็เลยให้พี่เขาทำไปทำลง plugin ให้ แล้วนะเขาบอกเขาป่วย แล้วเล่นคอมได้ยังไงล่ะ เขาไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กเขาบอกกับผมต่อหูเลยว่าตอนที่สนิทกันอ่ะเขาบอกว่าเขามีแค่คอมเครื่องเดียว แล้วเขาบอกว่าเขานอนอยู่โรงพยาบาลขาเขาหัก เขาเลยเข้าเซิร์ฟมาได้เขาทำเซิร์ฟผมทำเซิร์ฟอยู่ไงแล้วเขาเข้าเซิร์ฟมาผมสงสัยเขาไง ว่าทำไมเขาถึงเข้าเซิร์ฟมาได้ แล้วทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น คือมีคนเนี่ยผมน่าจะเป็นพี่เขาแหละแต่เขาปลอมอีก password หนึ่งมา เขาเข้ามาด่าผมทำลายเซิร์ฟเหมือน VOP เหมือนทำลายเซิร์ฟแบบทำลายทุกอย่างอ่ะ แล้วทีเนี้ยผมก็เลย คิดว่าทำไมคนนี้มันชื่อแมนพี่เราก็ชื่อแมน คนชื่อแมนสองคน มันจะมาประจบกันได้ไงผมก็สงสัยดิ แล้วนี่เขาทำลายเซิร์ฟผมปุ๊บผมก็สงสัยพี่แมนแล้วว่าพี่แมนตัวจริงเข้าเซิร์ฟมาได้ยังไง ตอนนั้นแอปโทรศัพท์ไม่มีนะแอปโทรศัพท์ MC Chat อะยังไม่มีนะ ยังไม่มีใครรู้จักด้วย ยังไม่มีใน Play Store ก็คือเป็นแอปในโทรศัพท์แหละครับที่สามารถเข้าในเซิร์ฟ Minecraft ได้ มีเรื่องเลย นะครับผมเข้ามาแค่คุยกันได้แต่ใช้คำสั่งอะไรไม่ได้หรอกแต่พี่คนนั้นเขาเข้ามาเดินได้ครับที่พี่มาหาผมได้ ผมสงสัยในตัวพี่เขานะฮะแล้วทีนี้ ผมก็ได้โอนเงินเขาเป็นจำนวน เกือบหมื่น เงินที่ผมเก็บมาทำตั้งแต่ป.1 ถึงม.1 เนี่ยมันก็เงินเยอะนะ ตอนเด็กก็คือเก็บเงินมาเนี่ยก็เสียดายนะถ้าเกิดต้อง เก็บมาวันละ10 บาท5 บาทไงครอบครัวผมไม่ได้รวยนะ ผมโอนผมให้เขาไปเนี่ย แล้วผมเพิ่งรู้ทีว่าเขาหักหลังผมเนี่ย ผมเสียใจมากนะ แล้วตั้งแต่นั้นต่อไปผมเลยไม่ไว้ใจใครนอกจากคนที่เคยเห็นหน้าจริงๆ คนที่เคยอยู่ คนที่เคยพูดคุยกันผ่านทางปากจริงๆ แบบไม่ได้ผ่านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ผมจะไว้ใจแค่คนนั้นคนเดียว ผมจะไม่ไว้ใจใครที่แบบ ผ่านเข้ามาชีวิตแบบเล่นเกมผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วมาเจอกัน ผมจะไม่ไว้ใจคนนั้นอีกต่อไป ต่อให้เขาจะพูดกับผมดียังไง ต่อเขาจะเป็นคนยังไง ผมจะไม่ไว้ใจใครคนนั้นอีกต่อไปแล้ว ผมจะไม่ไว้ใจเขาอีกต่อไปแล้ว คนที่ผ่านเข้ามาชีวิต พูดคุยกันไม่ได้ปากต่อปาก ไม่ได้แบบเคยเห็นหน้ากัน ไม่เคยพูดอะ ไม่เคย เห็นหน้ากันจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่ง ผมจะไม่ไว้ใจคนคนนั้นอีกแล้วนะ ก็คนที่อยากจะให้ผมแคสด้วยจริงๆ ก็คงจะยาก มีผมในชแนลอ่ะ ก็คงจะยากนะฮะ ผมรู้ว่าผมแยกออกว่าใครเป็นใคร ผมแยกออกว่าโลกอิเล็กทรอนิกส์กับนี่ก็เป็นใคร ผมก็แยกออกแล้ว ผมก็ ทำใจฮะ ทำใจได้แล้ว ก็นะฮะ ก็มีเรื่องราวที่จะบอกท่านผู้ชมแค่นี้ว่า ความหลังของผมเนี่ยเป็นมายังไงนะครับผม แล้วต่อจากคลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมอาจจะอัพคลิปทุกวันไม่ได้แล้ว อัพทุกๆวันไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมได้ทำการเปิดภาคเรียนแล้วนะครับผมก็อาจจะมีคลิป อัพให้ดูเป็นบางวันนะฮะ หรือไม่ก็คลิปที่นนดองเอาไว้ก็อาจจะเอามาลง ให้ดูกันนะครับผม แล้วพอปิดเทอมมาผมก็จะเอาคลิปมาแจ้งว่าผมลงคลิปได้ทุกวัน แล้วนะ ลงได้ทุกวันแล้วนะ ก็มีอย่างที่บอกก็มีแค่นี้นั่นแหละครับผม ไม่ใช่คำสั่งนี้ฮะ ก็ ZeroseventwoMC อาจจะลงคลิปไม่ได้ทุกวัน อาจจะพูดคุยกับทุกคนไม่ได้ทุกวันเหมือนที่ผ่านมา แต่จงจำไว้ว่า ผมยังอัพคลิป ผมยังอยู่ ผมไม่ได้หายไปไหนนะ อัพคลิปได้แค่สัปดาห์ละครั้ง หรือ2ครั้ง นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมันมาตั้งแต่ channel ผมเปิดมาใหม่ๆ ถึงปัจจุบันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมาก ที่เคยเป็นกำลังใจให้ผม นะครับ ขอบคุณทุกคน ที่คอมเมนต์ ไลค์ แนะนำติผม เตือนสติผมเสมอ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะ ก็ มีเพียงเท่านี้ แหละครับ ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ นะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ได้รับฟัง สิ่งที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปยันจบนะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ใครที่เปิดเทอมแล้วก็ขอให้พยายามเรียนเก่งๆ ไม่โดดเรียนกัน นะฮะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับชีวิตนะครับผม ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ